Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World the Game เอาสั้นๆกันแล้วกัน <laughs> เพราะว่าเสียงไม่ค่อยมีนะครับวันนี้ <laughs> แย่เลยนะครับ ก็อ่ะ ไหนๆก็ครบแล้วนี่อ่ะออกมาซะ แรดขนองของผม <laughs> มาเลยแรดเขาเดียวนะครับ อีลาสโมอะไรอะ <laughs> อีรัสโมอะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> โมเทียมโมเดียมเหรอน่าจะชื่อประมาณนี้นะครับ ถ้าถูกผิดยังไงก็คอมเลยก็อยากเรียกให้ถูกอะเรื่องของเรื่องมีแค่นี้นะครับ <laughs> ถ้าใครรู้ยังไงก็คอมเลยผมไม่ว่านะครับเพราะว่าผมก็อยากรู้ไงก็อยากเรียกให้ถูกเหมือนกันนะครับ เหมือนตัวที่ผมแนะนำไปล่าสุดนะครับมันชื่ออะไรวะ อะไรแอดลาสสักอย่างอะผมลืมละ <laughs> มันชื่ออะไร โปโลอะไรแอดลาสสักอย่างอ่ะผมลืมไปละ <laughs> อ่ะก็อย่าว่ากันก็แล้วกันนะ นะทุกคนนะก็รู้อยู่ว่าผมเก่งภาษาอังกฤษแบบจัดๆเลยนะไปตีแพ็คที่เหลือกันนะครับอันดับผมก็ยังอยู่เท่าเดิมนะครับรู้สึกว่าพวกเขาจะออมกำลังกันนะครับไว้ทีสุดท้ายอ่ะเหมือนผมนะครับผมดูแล้วนะครับก็อ่ะไป <laughs> ให้กี่ยกวะเนี่ย3 ยก มาเลย3 ยกเองไม่เท่าไร เราอะไม่เท่าไร <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอา กินเนื้อนี่มันต้องแบบ ไม่มีเลยวะหมดแล้ว ขบวนกินเนื้อของเราก็ได้หมดไปแล้วนะครับ <laughs> จากการใช้แบบอันดุดันของผมนะครับขบวนกินเนื้อของผมก็หมดไปแล้วนะครับแล้วก็ต้องเอาน้ำสักตัวหนึ่งที่มันแบบ ไม่ชำนาญเท่าไหร่ก็ได้มั้ง ต้องมี damage หน่อยนะถ้าไม่มี damage นี่สงสัยจะแย่นะครับผมจะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกัน น่าจะไหวไหม ไม่น่าไหวเลยดูท่า <laughs> เอาตัวนี้ไปดีฟ่า ค่อย รู้สึกดีหน่อยนะครับอ่ะไปลุย <laughs> 300,000อีกแล้วนะครับ3 แมตช์นี้ก็ตกกับร้านอีกแล้วนะครับ ถ้าเราโจมตีหนึ่งมันมายับเรา โจมตีไปก่อนดีฟ่า <laughs> เล่นอย่างนี้เลย ไม่นะฝากไว้1 ดอก <laughs> เอาเซดูซิถ้ามันเปลี่ยนตัวมาโจมตีหนึ่งผมไม่ตาย ไม่ตายมั้ง <laughs> โอ้โห700แน่เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย ไม่กล้าโจมนะครับ มันก็แน่อยู่หรอกใครจะกล้าโจมนะครับมันเหลือ1จำมาไว้นะครับตาหน้ามันอาจจะมี3นะผมก็จะป้องกัน1ไว้ก่อน <laughs> อุ้ยมันป้องกัน1ว่ะมันกลัวเหมือนกันนะเนี่ย มาเลยกล้าโจมตีมา โจมตี2เสร็จโจรทีนี้ล่ะล้มได้แล้วนะครับ โจมตี1โจมตี2เฮ้ยต้องโจมตียัน3เลยเหรอ ชิบหายแล้วชิบหายจะจัดงับก็ให้เรียบร้อย ไม่เหลือ stack เลยนะผม <laughs> วุบโอ้ยแต่มันต้องโจมตียัน2เหลือ1โอเค โจมตี2จริงๆด้วย ตับทีเล็กผมก็ไปแล้วนะครับ <laughs> เราต้องโจมตียัน3เลยนะ1 2 3นะครับแล้วก็เก็บไว้เพื่อน1โอเค จัดการมันเพลาโลดอนนี่ตบก็ให้เรียบร้อย <laughs> อูทีเล็กตัวนี้มีเลือด 1,600 เลยอะ แต่ผมไม่กลัวหรอกเชื่อสิ <laughs> เพราะตัวนั้นนี่ damage มาเต็มนะครับโดนกัดงับ ตายเพลาโลดอนผมไปแล้วมาน้ำพิฆาต <laughs> ฉันมี5เนี่ยล้มไม่ได้ก็ไม่ไหวแล้วนะครับจัดการมัน <laughs> อย่ามาสู้หมาทองขนองเดชของฉันได้ยังไงงับก็ให้เรียบร้อย <laughs> ต่อให้เป็นทีเล็กก็ต้องตายนะครับ อ่ะยกแรกก็ผ่านไปแล้วนะครับ ง่ายเหมือนจับวาง <laughs> มาเลยยกต่อไปโอ้โห คนบ้าอะไรกันมาวะเนี่ย จิบหายแล้ว คิดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยนะครับเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็ น้ำนี่ต้องเอาแบบ สงสัยผมจะต้องปลุกชีพใครสักคนขึ้นมาแล้วนะครับเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ ต้องเอานกที่แบบว่า อ่ะโอเคลุย เลือกแบบสุ่มๆงงๆมานะครับไม่รู้ว่าจะชนะได้หรือเปล่า <laughs> ถ้ารอบโจมตีก่อนนี้ไม่ได้เลยนะผมดูท่าแล้วจะไปก่อนหรือเปล่า โจมตีเลย <laughs> เรามันเจ๋งอยู่แล้วนี่นะเอาเซเอาเซ เอาเลยเอาเลยถ้าเปลี่ยนตัวมาโจมตีหนึ่งผมไม่ตายนะครับ ไม่เปลี่ยนตัวว่าโจมตีสอง ไม่ธรรมดาเหมือนกันโอเค แต่ถ้าผมโจมตีมันสองนี่เรียกว่า มันเปลี่ยนตัวมางับผมแน่ <laughs> ผมจะ ป้องกันหนึ่งเก็บไว้หนึ่ง <laughs> มันต้องเปลี่ยนตัวอย่างแน่นอนนะผมเดาถ้ามันไม่เปลี่ยนตัวมันเน่าเอาทีมันไม่เปลี่ยนตัวว่ะ โอเค โดนทีบทีเนี้ยมึงตาย <laughs> มึงตายอย่างแน่นอน1 2 3เก็บไว้หนึ่งโอเค ตายซะ ถีบหน้ามัน นี่นะมันไส้ที่หน้ามานานแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วโห918เลยเหรอ ไม่โจมตีแค่หนึ่งนะเนี่ย น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยโจมตีสอง อ๋อมันเผื่อสแต็กเรานะครับ ตะกี้มันมี stack เท่าไหร่วะ <laughs> มี3โจมตี2เสร็จเรานะครับมันเหลือแค่1นะครับโจมตี1โจมตี2โจมตี3เก็บไว้2เรียบร้อย ตายซะเรียบร้อย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะ แสดงว่า stack มันเก็บไว้ตัวหลังหรือเปล่า นั่นมันเก็บไว้ตัวหลังนะครับมันรู้ว่ามันต้องตายแน่ๆนะครับมี5อันแน่ไม่กล้าโจมตี แต่ฉันก็จะไม่โจมตีแบบนั้นหรอกเพราะว่าเดี๋ยวนายป้องกัน5เห็นไหม <laughs> หมดไปแล้วนะครับ stack มันโอเค <laughs> หยอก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  รู้ไหมว่าหยอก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 โอ้โจมตี1มีการเล้าอารมณ์ด้วยให้เราโกรธนะครับให้เราใช้ stack นะแต่เราก็ใช้แน่ๆนะครับเพราะไม่เก็บไว้แล้วนะครับตายซะเถอะ งับหนี แหม ถึงหน้าจะหล่อกว่าเราแต่ก็ต้องพ่ายแพ้ไปนะครับ <laughs> โอ้โหรูปทรงหน้าตามันดูดีกว่าเราเยอะเลยอะ <laughs> อ่ะขอเอาไปปราบเด็กดื้อก่อนก็แล้วกันนะครับ <laughs> มึงใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย มาดื้ออะไรตอนนี้วะ ชึบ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  เฮ้ยตะกี้เราได้ใช้มันไปยังนะผมว่าผมใช้มันไปแล้วนะแต่ว่ามันไม่ได้ออกรบนะครับมันอาจจะโมโหตรงที่มันไม่ได้ออกรบนะครับมาเลย น่าจะใช้ไปแล้วนะ <laughs> ไม่มั่นใจนะครับว่าได้เลือกมันไปยังนะครับชึบ ชึบเฮ้ยเพราะมันเห็น DNA เราน้อยหรือเปล่ามันก็เลยอยากให้ DNA เรานะครับ DNA ม่วงผมใช้จนหมดแล้วอะไม่เหลือแล้วนะครับ โอเค เรียบร้อย <laughs> ว่านอนสอนง่ายทันทีคอ ต้องเรียกอะไรคอหอยพอก <laughs> ดูเด้ดูคอมันตะก่อน อุ้ยอะไรเนี่ยรัวๆเลยเหรอ โอ้โหแล้วมีแต่พวกบิดทั้งนั้นเลยฮะโอ้อยากออกโรงเลยลูก ครับ ไม่เคยได้ออกเลยช่วงนี้คลิปที่แล้วก็ออกไปแล้วไงล่ะลูก <laughs> เหมือนเลย แหม จะมาเก๊อะไรกันตอนนี้วะ เสียเวลาคลิปกูจะจัด <laughs> เฮ้ยแต่เราก็เหลือยกสุดท้ายแล้วนะถ้าพูดกันตรงๆนะครับ ขอเก็บ DNA หน่อยก็แล้วกันนะเพราะว่าขาดแคลนจัดๆช่วงนี้ <laughs> โอ้ดูมันให้ตัวละหน่อยเดียวเองอ่ะโถ่เอ้ย ไม่ได้เรื่องเลย ได้เท่าไหร่วะเนี่ยได้5โอ้โหได้20เอง มันต้องเก๊ได้ไหมลูกน้อยอ่ะ <laughs> อ่ะโอ้โหบวกเยอะแยะได้50 <laughs> เหงาใจอ่ะเรียกว่าเหงาใจนะครับ มาคงหมดแล้วนะคงไม่มีแล้วนะครับ เก็บตังค์หน่อยแล้วกันโอ้โหช่วงนี้จนตังค์จะจัดนะครับ มายกสุดท้ายนะครับ โอ้โหกินเนื้อหมดเลย แล้วน้ำเราใช้หมดแล้วอ่ะ <laughs> แต่ผมก็ไม่กลัวหรอกนะครับ แล้วก็ยังมีน้ำเด็ดๆอยู่อย่าไปกลัวมันมากเอาตัวนี้ไปตัวนึงไม่ได้เอาตัวนี้ไปก่อนเอาตัวนี้ไปนะครับแล้วก็ทีเด็ดของเรา นี่แหละน่าจะอย่างนี้นะครับ มาลุย สู้ได้อยู่แล้วล่ะ <laughs> เฮ้ยเราไม่ได้เอากินเนื้อตัวนั้นมานะ damage ก็เยอะนะครับแต่ว่าผมว่าเอาตัวนี้แหละก็ใช้ได้แล้วนะครับเอาน้ำมา2ตัว ป้องกันไหม ไม่ต้องป้องไปป้องทำไม ไม่จำเป็นเพราะตัวนี้เอามารับ damage โดยเฉพาะนะครับ <laughs> มาเลยทีเล็ก gen 2ไอ้หัวโล้น <laughs> ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ป้องกัน1นะครับแล้วก็เก็บไว้นี่มันเป็นแผนมันเป็นแผน <laughs> มาเลยกล้าใส่ไหมโจมตี2โอ้โหมันคิดว่ามันแข็งแกร่งจัดๆนะครับ ตาหน้ามันมี3ผมก็จะทำไม่ได้เราต้องเอา stack ให้ครบนะครับพยายามจะเก็บ stack ให้ครบนะ1 2แล้วก็เก็บไว้อย่างงี้ <laughs> โอเคมาเซ่ <laughs> โจมมันเลย โจมตี3ยังอยู่ <laughs> โอเคยังอยู่นะครับ ทีนี้แหละฉันจะเอานายมั่ง <laughs> กัดมันคาโปสุคัต นี่โอ้โห1,300เกือบตายโอเคแต่ผมไม่เอาตายนะผมเอาแค่นี้ก็พอนะครับ <laughs> เพราะเดี๋ยวให้ตัวหลังจัดการนะครับโจมตี4โอ้โหมันเดือดอะมันเดือดคนมันเดือด โอเคเรียบร้อยนะครับผมก็ตายไปแล้วนะ นี่ตัวนี้มีต้อง600ไงเราก็เลยไม่จำเป็นนะครับโจมตี1นะครับแล้วก็555โอ้ยไม่เท่าไหร่1 2 3นะครับแล้วก็เก็บไว้4โอเค แหม ไม่นะฟันหางก็ให้ <laughs> ใครดีไซน์มึงวะ <laughs> ไดเมโทดอนนะครับโอ้ยแต่ว่าก็โหดนะโหดเลยแหละ เป็นดีไซน์ที่โคตรโหดเลยนะผมดูแล้วเนี่ย ผมยังชอบเลยนะครับ มาเลยแต่ตัวเล็กแค่นั้นนี่เฮ้ยแต่มันอาจจะวิ่งเร็วก็ได้ไงเรื่องของเรื่องนะวิ่งเอาเข่าไปฟิตไงแล้วก็ต้อง ป้องกันไว้หน่อยก็แล้วกัน ไม่เป็นไรเผื่อตายก็ไม่เป็นไรครับเพราะตัวสุดท้ายผมมันแข็งแกร่งอยู่แล้วโอเคเรียบร้อย <laughs> ไดเมโทดอนออกมาหน่อยเดียวเฮ้ยแต่มันได้กัดเรานะ มาเลยอีเล็กเจน2นี่ เท่จริงๆนะเนี่ย น่าเกรงขาม ตายผม <laughs> ตะกี้ป้องกันอีกหนึ่งก็ดีอ่ะจะได้โชว์ท่าไม่ตายนะครับ ไม่เป็นไรตัวนี้ก็โชว์ได้นะไม่ตาย ไปนกน้อย <laughs> เสียหน้าไหมเนี่ยฮะมึงเจน2เลยนะแพ้เพราะนกน้อยตัวเดียวเนี่ยนะ วิ่งเข้าไปหนีแล้วบินโบกโบกนี่นะนี่นะนี่นะตัวใหญ่หลบไม่ทันทีท่าโดนข่วนหน้าไป2ที เรียกว่า มองไม่เห็นไงสะดุดขาตัวเองล้มนะครับ นั่นไงเห็นไหมบอกแล้วมองไม่เห็นสะดุดขาตัวเองล้มไปนะครับแล้วก็หัวฟาดพื้นก็แพ้ไปตามระเบียบนะครับ <laughs> มาดูกันว่าผมจะได้การ์ดอะไร มันได้การ์ดเงินอยู่แล้วล่ะ ผมก็เลยอู้อยู่หลายวันที่จะไม่ตีมันนะครับแต่ว่าก็อ้าวตีมันซะหน่อยแล้วกันการ์ดเงินก็ยังดีนะ ชึบ ตัวเต่าโถ่กูได้เต่าขนองอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห โอ้ยเต่าขนอง แต่ก็ดีใจเนี่ยตรงนี้แหละครับเหรียญจอห์นวิกนะครับ มาก็ พอแล้วแหละเช้านี้ก็เอาแค่นี้กันแล้วกันนะคอหอมปากหอมคอนะครับ อย่าไปซีเรียสมันเยอะไหนดูที่มีอะไรแลกมั่ง ชุบ ไอ้นี่แลกไอ้นี่ ไอ้นี่แลกไอ้นี่ โอ้แลกตังค์โอ้อาหารต้อง4 ล้านไปแลกเงิน10 ล้านนี่มันไม่คุ้มเลยนะครับเหรียญจอห์นวิกผมไม่แลกแน่นอนดีเนอุ้ย แลกได้ต้อง531นะ แต่900เลยนะแลกไปเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวหาไม่ก็ได้ดีเอหาไม่ยากนะครับ แล้วก็ ผมจะเอา อะไรดีอะ เอาเงินแล้วกันไปแลกกับ ไปแลกกับดีเน โอ้โหต้อง2.5 ล้านแลกได้200บ้าไปแล้ว <laughs> บ้าไปแล้วใครจะไปแลกวะอย่างเงี้ย ไม่แลกนะครับเพราะเดี๋ยวผมหาเอาเอง <laughs> พูดเลยว่าไม่แลกนะเพราะผมหาเอาเองแล้วกันอะยังไงก็ใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ ถ้าใครมีอะไรอยากจะสอบถามก็สอบถามได้นะถ้ารู้ก็จะตอบให้นะถ้าไม่รู้ก็ตอบให้ไม่ได้นะครับส่วนวันนี้ผมนาย Pop Xman ก็ อะไรอ่ะก็ขอฝากก่อน <laughs> ยังไม่ได้ฝากเลยจะไปได้ไงเราฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบมากๆก็ฝากกด sub ด้วยแล้วก็ฝาก sub ก็คือติดตามนะแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะเวลามีคลิปแบบวันเนี้ยมันจะได้แจ้งเตือนคุณเป็นคลิปแรกนะครับ <laughs> ต้องทำเสียงรอใช่ไหม <laughs> ส่วนวันนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> โอ้เจ็บคอชิบหายเลย